สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วารอนสิมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องว่า เพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นเม้นมาว่าคือบ่ได้เลี้ยงงัว บามันแนวนั้นแนวนี้หั้นนะ เดี๋ยวบ่รอนสิมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องคลิปนี้ว่าที่ลาวอยู่ประเทศลาวเพิ่นนิยมเลี้ยงงัว พันธุ์อิหยังกันเนาะ ที่บ่รอนที่เห็นหั้นเนาะก็แม่นงัวพื้นบ้านธรรมดานี่แหละพี่น้องงัวลาดงัวบ้านธรรมดานี่เนาะส่วนหลายก็ เพราะว่างัวบามันหั้น ตัวใหญ่ๆหั้นเนาะ ก็มีอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่า ส่วนน้อยว่าซั่นซะ เพราะว่าสะเหตุผลที่เขาบ่มักเลี้ยงก็คือ หนึ่ง มันราคาแพงเนาะพี่น้อง หนึ่งคือราคาแพงนะก็สอง มันก็เขาบ่ค่อยคือว่าเราเลี้ยงเราเลี้ยงอยู่แถวนี้มันบ่มีคนซื้อหั้นนะเขาจักสิเลี้ยงไปเฮ็ดหยังเนาะ มันก็สิขายยากว่าซั่นซะพี่น้องเพราะว่ามันโตใหญ่แล้วก็ราคาแพงเนาะ เขาสิขาย เข้าโรงฆ่าสัตว์ก็คือสิเขาก็สิบ่ซื้อเด้เนาะพี่น้องเนาะมันมันแพงในราคา สิบ ซาวล้านเนาะซาวล้านสามสิบล้านเนาะพี่น้องคันว่าเป็นเงินไทยก็เป็นแสนหรือว่าเป็น ห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นเขาก็บ่นิยมเลี้ยงเนาะพี่น้องส่วนหลายเขาสิมักนิยมเลี้ยงงัวลาดธรรมดาเนี่ยมันก็ซื้อง่ายขายง่ายเนาะ ขายก็ง่ายหั้นนะที่ลาวส่วนหลายเขาสิเลี้ยงแนวนี้ พันธุ์อันนี้แหละ พันธุ์พื้นบ้านธรรมดาเรา พันธุ์น้อยๆนี่แหละพี่น้อง มีแต่พวก พวกที่เพิ่นมีเงินพู้นแหละเนาะ เพิ่นมีเงิน พวกผู้ใดเขามักงัวงามอีหลีพู้นแหละเขาจั่งเลี้ยงเนาะแต่ก็มีมีอยู่ว่าซั่นซะแต่ว่าส่วนน้อยเนาะแต่ว่าส่วนหลายสิ เลี้ยงงัวอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัว พันธุ์พื้นบ้านเรานี่แหละ <laughs> ก็คือบ่ดอนเว้าหั้นแหละเหตุผลก็คือ หลักๆก็คือราคาแพงแล้วก็ สองมาก็คือขาย ขายยากเนาะซื้อยากขายยากว่าซั่นซะมันบ่มีคน มันบ่สู้มีคนเลี้ยง คือว่าเราสิซื้อมาเลี้ยงเราก็บ่หาญซื้อเนาะพี่น้องเพราะว่ามันราคาแพง <laughs> แถมก็บ่ค่อยมีคนเลี้ยงแถวนี้เนาะ ตอนนี้กำลังกินหญ้าพี่น้องว่า เออแปลหญ้าเดี๋ยวเราแปลหญ้าก่อน หญ้าก็เป็นหญ้าธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเลี้ยงก็เลี้ยงธรรมชาติเนาะ แบบว่าบ่ได้ปลูกหญ้าอิหยังหั้นนะ เพราะว่าอยู่ลาวเพิ่นสิ บ่ค่อยได้ปลูกหญ้าปลูกหยังดอกเลี้ยงงัวอันนี้เพราะว่ามันยามแล้งก็ปล่อยเนาะ แต่ ยามแล้งก็ปล่อยยามนี้ก็มันก็เป็นบางบ้านเนาะถ้าบ้าน บ้านบ่ดอนนี่ปล่อยได้ยามฝนเพราะว่าเขาเฮ็ดรั้วนาเด้ เราก็มีแต่ปล่อยมันยามยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมันก็มา เราก็ตัดหญ้าให้มันกินเนาะเพราะว่าเฟืองบ่มีพี่น้องเอ้ย เฟืองบ่ดอน แบบว่าเราก็ หัดเลี้ยงว่าซะมือใหม่หัดเลี้ยงพี่น้องเฟืองบ่ทันได้มีซ้ำมีแต่ ถ้าปีสิมาเนาะจั่งสิเก็บเฟืองไว้เดี๋ยวบ่ดอนหญ้ามาให้มันกินก่อนพี่น้อง หญ้าธรรมชาติหญ้าในคณะบ่ร้อนก็สิให้เบิ่งอ่ามันอิ่มหลายก็ให้น้ำสอบสองสอบเนาะปกติก็
โดย
เช้าสองสอบแลงสองสอบนะบ่ร้อนตัดมา ยามแลงตัดมาสี่สี่สอบเนาะแต่ว่าเบิ่งถ้ามันอิ่มบ่ร้อนก็ให้สอบหนึ่งยามมื้อแลงหรือว่าส่วนหลายยามมื้อเช้าหั้นบ่ร้อนสิให้สอบหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าฝนบ่ตกมันก็ไปหากินเองเนาะมันก็ถ้าเราให้อิ่มหลายมันก็สิบ่มันก็สิบ่ไปไสหั้นนะมันสิพากันนอน <laughs> มันสิบ่พากันหากิน เดี๋ยวสิเบิ่งเบิ่งตุ่มนี่พี่น้องตุ่มลำปีสกินเนาะพี่น้องถ้าบ่ร้อนใช้เบิ่งมันก็ตกเกล็ดให้พี่น้องงัวน้อยบ่ร้อนนี่เป็นตุ่มตกเกล็ดเบิดละนี่เห็นบ่นี่ซุมนี้คือมันสิเป็นขึ้นมาใหม่บ่พี่น้องให้แบบว่าระยะช่วงนี้มันเป็นจั่งใดก็เม้นมาบอกกันเลยพี่น้องว่ามันสิเซาเลยบ่หรือว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะที่มันเป็นตุ่มน้อยๆแน่ๆแน่นี่แต่ว่าซุมที่ตกเกล็ดนี่ซุมแห้งนี่คือสิอันนี้เนาะนี่เป็นตุ่มในนี่ก็หากระแตกในขาเนาะนี่อ๋อๆลำปีพี่น้องเอ้ยหมอนี่ก็เป็นตุ่มหนึ่งนี่แห้งและเซาแล้วเป็นตุ่มเดียวเนาะแต่ว่าตัวแม่ใหญ่นี่มันน่ะสิเป็นเป็นบ่บ่รู้ล่ะบ่ดอนเห็นมันเป็นตุ่มหน่อยหนึ่งเนาะงัวตัวนี้ก็เป็นตุ่มหนึ่งเนาะแต่ว่าเซาแล้วพี่น้องมันเป็นตุ่มเดียวมันก็เซาเองมันตัวนี้หมอนี่เป็นตุ่มเดียวหมอนี่ก็เป็นตุ่มเดียวหมอลำนี่ก็เป็นตุ่มเดียวก็เซาแล้วเนาะเอาใหญ่ๆมันนะ
สบายดีป่าลูก้
โอ เอ้าดีๆ
สบายดีป่าลูก
เฮ็ดดีๆเด้อเฮ็ดหวายงามๆ
สบายดีป่าลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตา
น้องน้ำขิงมาเฮ็ดหยัง
มาเตืองเนี่ย
มาเลี้ยงงัว
มาเถียงเนี่ย
สบายดีค่ะพี่น้อง
อีงามตาก็เริ่มอ้วนขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเริ่มพีขึ้นแล้ว แต่กี้มันมันสิเห็นกระดูกสันหลังเนาะ เดี๋ยวนี้มัน พีขึ้นแล้วเพราะว่าบ่ดอนตัดหญ้าให้ให้กินคุมื้อเนาะ แต่กี้เอามาทำอิฐมันจ่อยๆ เดี๋ยวนี้เริ่มอ้วนขึ้นแล้วงามตา ต้องตัดหญ้าให้กินคุมื้อเนาะพี่น้อง แบบว่าเราเลี้ยงงัวเราก็ติดงัวแหล้วพี่น้อง เลี้ยงแล้วก็ติดแต่ว่าคันมันบ่อิ่มก็ คันบ่บ่ได้ตัดหญ้ามันก็จักแนวใดว่าซั่นซะเคยตัดให้มันคุมื้อคัน คันบ่ได้ตัดให้มันกินหั้นนอนนอนบ่อยากหลับพู้น <laughs> เป็น เออติดงัว
เอาน้ำ
เนี่ย
ใจเอาน้ำ
งัวตัวนี้กำลังท้องเนาะ เพราะว่าเอางัวเถิกตัวนี้มาเลยพอดีมันเถิกพอดีงัวแม่เฒ่าตัวนี้ก็น่าสิท้องเนาะ แต่ว่าตัวนี้บ่ทันได้เซิงนะมันยังน้อยอยู่ตัวนี้ ก็ เบิ่ง เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยมือใหม่หัดเลี้ยงเนาะ หัดก็ หัดเลี้ยง เมื่อยอยู่เลี้ยงงัวนี่ก็เมื่อยคือกัน เพราะว่าต้องเราต้องหาหญ้าหาน้ำให้มันกินเนาะ หาแนวให้มันกินคุมื้อไปซะ จะมันเป็นโรคเป็นหยังก็เบิ่งเลย คุมื้อ
ย้าน
มันอยากมันอยากย้านแหน่งัวตัวนี้ สูงส่ำกันเลย ฮะ มันบ่กินวะ กินแต่หญ้านะช่วงนี้บ่มีเฟือง
บัด เกี่ยวข้าวนี่แหละจั่งสิเอาเฟืองไว้เต็มมัก
อืม
แต่ละปีหั้นถิ้มแหล้วบ่มีงัว ถิ้มเฟือง
แม่แต่ว่ามันสำบายหั้นแหละยามมื้อเช้าก็ปล่อยมันไปกินธรรมชาติเนาะ ยามแลงมันก็มาเองมันนะพี่น้องเราเราบ่ได้อันนี้
หัวจะได้นะ
ลำลิลำไรกับมันหลาย
บ่
มีแต่ยามมื้อแลงแนวนี้แหละ เราก็ประมาณสามโมงสี่โมงเราก็ไปตัดหญ้า
อัมโบ
อยู่คันนามาให้มัน ตัดก็ตัดอยู่คันนาในนาเขาหั้นแหละ
อัมโบจินดีจีตำเนีย
หญ้าก็หญ้าธรรมชาติ
คันคือบางบ้านหั้น อันนั้นปล่อยบ่ได้ได้ เพราะว่าเขา
อืม
บ่ได้เฮ็ดรั้วเขาบ่ให้ปล่อย
บางบ้านปล่อยบ่ได้ เพราะว่ายามฝนเดะหน้าฝนเขาบ่ให้ปล่อย ส่วนหลายในบ้านนี่ เขาบ่ได้สู้เกี่ยวหญ้าให้งัวดอกพี่น้องส่วนหลายเทื่อปล่อยมันไปเลยเลี้ยง แบบว่า
นอนตามทางถนนเนาะ
นอนตามทางขนอกถนนไป แต่ว่างัว งัว งัวแนวใหญ่งัวบราห์มันหั้น อยู่ในเขตบ้านบ่าวดอนนี่บ่มีเนาะพี่น้อง เขตจำปาสัก เลือดร้อยอีหลีนี่บ่มี หายากอยู่แถวเขตจำปาสักมีก็เราเห็นในเน็ตในหยังหั้นมีแต่แถว ต่างแขวง แถวต่างแขวงแถวสะหวันแถวเวียงจันทน์แถวนั้น เข้ามานี่ เพราะว่าเราเห็นแต่ในเพจดอกพวกงัวหั้นเราเข้าไปในกลุ่มในหยังหั้นนะ เราจั่งเห็น ถ้าว่าเราไปแถวนี้ บ่มี บ่มีดอกเลือดร้อยอิหยังน่ะ บ่มี แถวบ้านบ่าวดอนบ่มี เพราะว่า ไผก็คือสิบ่หาเลี้ยงดอกเนาะ ราคาตัวงามงามหนึ่งก็เป็นแสนพู้นพี่น้องเอ้ย
คันแม่น
เป็นแสนแสนบาท
เอามาเลี้ยงก็ขายออกยากเนาะ
ก็ตี
คันแม่นว่าอัน
ตีเป็นเงิน เป็นเงิน ลาวเป็นเงินกีบก็ สามสิบปลายล้าน
<laughs> งัวตัวเดียว
ซื้องัวพวกนี้ได้
ฝูงหนึ่ง
เป็นเป็นสิบ <laughs> ได้ฝูงหนึ่ง <laughs> เกินขนาด
พู้นน้องน้ำขิง
แต่ว่าดอนบ่าวดอนก็มักอยู่ได้งัวแบบว่าแนวใหญ่ใหญ่เนาะพี่น้อง แบบว่าเราเราเราอยากได้แต่ตัว
มักหั้นแหละ
ตัวเถิกหั้นนะตัวเถิกเนาะ
เอามันมาผสมพันธุ์เนาะ
เอามันมาผสมกับงัวลาดเราก็ได้เนาะ แบบ แบบเอาลูกผสมก็ได้บ่ต้องเลือดร้อยเนาะพี่น้องเอาลูกผสมหั้นนะ บ่ต้องเลือดร้อยก็ได้มันจั่งราคาบ่แพง
พู้น ม่วน เล่นอยู่คอกงัวม่วนบ่คิง
แต่ละมื้อก็บ่ได้
เหม็นขี้ควายบ่คิง
เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องฝนบ่ตกช่วงนี้ ฝนบ่ค่อยตกก็เลยนี่แหละมีแต่เลี้ยงงัวนี่แหละคุมื้อตัดหญ้าหาหญ้าให้งัว งัว ปูปลาก็บ่ได้ไปหาฝนบ่ตกเนาะมองแมงก็บ่ได้ใส่
หาก็บ่ได้แหล้วยาม หิวคือกัน
ฝนบ่ทันตกถ้านี่เนาะมันแดดมานี่หลายอาทิตย์แล้วนี่ถ้าเบิ่งฝนตกมันสิแบบ ตกรินเลยโลดเนาะ ก็ในที่เลย
สิบเอ็ด
เอาเนาะพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มาบอกว่ามี ของใจอิหยังก็ เม้นมาบอกเนาะพี่น้องว่าที่ฝั่งลาวเพิ่นเลี้ยงงัวแบบใดแบบใดอิหยังนะเดี๋ยวบ่ดอนสิ ถ้ารู้ก็สิตอบนะถ้าบ่รู้ก็สิผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ
ส่วนมากก็ศึกษาใน YouTube คือกันนะ
แม่นบ่ดอนก็ศึกษาใน YouTube ฝั่งไทยหั้นแหละ เพราะว่าฝั่งลาวบ่ค่อยมีดอกเนาะเพิ่นเฮ็ดช่องแนวนี้ อ่ะพี่น้องก็พ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละสบายดีฝากกดไลก์กดติดตามให้เด้อ